เยลโล่ทยา
เยลโล่ทยา เยลโล่ทยาพร้อมสามสี่
เหลือง
อร่ามงามวิจิตรพิสมัย อโยไทยศรีวิไลแดนสยาม เรียนก็ดีกีฬาเด่นเรื่องลือนาม ต่างเกงขามยะโลอโยธยา ไม่หวั่นหวั่นสีอื่นใดใครทั้งสิ้น พร้อมโบยบินสู่เส้นชัยใจฝันหา เมื่อท้องฟ้าสีเหลืองทองส่องนภา เยลโลทยาของฟ้าชัยไปโดยพัน
ลงสนาม
ลงสนาม ลงสนามพร้อมสามสี่ ลงสนาม ลงสนาม ลงสนามสามลงสนามด้วยความสง่าเก่งกล้าเหนือใครเราจึงไม่ชิงชัยไม่มีใครหาศึกเรามาเชียร์เป็นแรงช่วยโลกใจของเมืองไทยเป็นโลกจะได้ครองความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใครความเป็นหนึ่งเหนือใคร
จากเสียงเชียร์
จากเสียงเชียร์จากเสียงเชียร์พร้อมสามสี่
จาก
เสียงเชียร์ครั้งนี้จงได้เปลี่ยนเป็นพลังให้ข้าแข่งดุจดังมาโยโห เราจะลุกขึ้นสู้เราจะยอมสู้ตายแม้ชีวาวางวายเราไม่ยอม
สุดปัง
สุดปังสุดปังพร้อมสามสี่ เดินและเดินและเดิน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 ย่ำซ้ายขวาเดิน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 
แล้ว
ป้าขึ้นป้าเดิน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 หยุดโพสสวยไม่ไหวปัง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 
แจวเรือ
แจวเรือแจวเรือพร้อมสามสี่ แจวมันจะตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกถึงคนแจว แจวมันจะตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกถึงคนแจว
แจวเรือจะไปซื้อผ้า
แจวเรือจะไปซื้อผ้าขอไปสีตาแล้วค่อยมาแจว แจวมันจะตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกถึงคนแจว แจวมันจะตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกถึงคนแจวแจวเรือไปหาหมอดูแจวเรือไปหาหมอดูขอให้สมศรีแล้วหมดไปแจว แจวมันจะตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกถึงคนแจว แจวมันจะตั้งถึงน้ำไม่ไหลลึกถึงคนแจว
แจวเรือจะแรงแรง
แจวเรือจะแรงแรงขอให้เกียรติทำให้แจว
เย้ขอบคุณค่ะ